สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่การเรียนนะคะในบทเรียนเรื่องของการจัดเรียงอิเล็กตรอนค่ะ วันนี้นะคะครูก็จะมาสอนนักเรียนนะคะกับเรื่องของการจัดเรียงอิเล็กตรอนว่ามีกี่แบบแล้วก็ทำได้อย่างไรบ้างเพื่อจะได้ปูพื้นฐานนะคะไปสู่เรื่องอื่นๆนะคะในเรื่องของเคมีต่อไปเพราะว่าถ้าเราจัดเรียงอิเล็กตรอนได้เราก็จะทำให้เรารู้ถึงหมู่คาบแล้วนอกจากนั้นเรายังรู้ประจุแล้วก็รู้ถึงการทำปฏิกิริยาของเขาด้วยว่าเขาจะไปทำปฏิกิริยากับธาตุไหนได้อะไรอย่างไรบ้างค่ะ ค่ะและสำหรับการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะคะนักเรียนจะเอามาจัดได้นักเรียนจะต้องรู้อะไรก่อนก่อนที่จะเอามาจัดแล้วอิเล็กตรอนมันจะไปอยู่ตรงไหนของตารางธาตุใช่ไหมคะเราก็จะต้องทราบเลขอะตอมก่อนนะคะเลขอะตอมหมายถึงอะไรเลขอะตอมจะเป็นจำนวนของอิเล็กตรอนนะคะกับ โปรตอน ถ้าสมมติว่ามันไม่มีประจุอะไรเลยมันแบบไม่มีบวกไม่มีลบอีกสองตัวนี้มันจะเท่ากันถูกไหมคะแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันมีประจุบวกหรือประจุลบขึ้นมาเหมือนที่เราเคยเรียนมามันก็จะเปลี่ยนแปลงจำนวนอิเล็กตรอนก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะคะเราจะนำเลขอะตอมนะคะมาจัดเรียงตามรูปแบบที่เราต้องการมันก็จะมีแบบออร์บิทัลนะคะแล้วก็แบบหลักก็คือมันจะเป็นอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันเนาะทีนี้เราเรียงไปทำไมเราเรียงเพื่อให้รู้หมู่แล้วก็รู้คาบของธาตุนั้นๆว่าเฮ้ยมันจะไปอยู่หมู่ไหนมันจะไปอยู่คาบไหนของตารางธาตุเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าแบบเฮ้ยแล้วเราจะเรียงอิเล็กตรอนมาแล้วอ่ะมันมันช่วยอะไรมันรู้อะไรทำไมเราจะต้องรู้ว่าเฮ้ยมันเรียงยังไงอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยดีกว่าเนาะ ค่ะและสำหรับการเริ่มต้นนี้เลยนะคะคุณครูจะขอนำเสนอนะคะ แนะนำก่อนเลยว่าเฮ้ยก่อนที่เราจะไปจัดเรียงอิเล็กตรอนเนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนเลยว่าอะไรที่เป็นตัวบรรจุหรือตัวที่เขาจะเอามาจัดเรียงเนาะขออนุญาตนะคะใช้คำว่า orbital orbital ถ้าให้มองง่ายๆเลยก็คือ เราจะเอาอะไรมาจัดหมวดหมู่สักอย่างหนึ่งเราต้องมีภาชนะใส่เขาใช่ไหมสมมติว่าเราจะจัดหมวดหมู่น้ำเราก็ต้องมีแก้วมีขวดใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้เราจะจัดเรียงอิเล็กตรอนซึ่งมันเป็นประจุสมมุติใช่ไหมเออเราก็แบบ มันมีจริงแหละแต่ว่ามีจริงจากการทดลองใช่ไหมคะแล้วเขาก็สมมุติชื่อมันชื่อว่าอิเล็กตรอนใช่ไหมเขาก็จะเอาอิเล็กตรอนเนี่ยมาจัดเรียงนะคะแล้วก็มาจัดเรียงในไหนในออร์บิทัลออร์บิทัลถ้าสมมติเรียกภาษาเราเลยก็คือมันคือกล่อง ใช่ไหมครูก็จะเอามันมาจัดเรียงในกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้แทนด้วยออร์บิทัล ออร์บิทัลแต่ละออร์บิทัลมันก็ไม่เหมือนกันนะก็คือมันจะมีตัวจริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะคะในระดับของพวกเราเนี่ยเราเรียนแค่นี้ก่อนเนาะมันก็จะมี S P D แล้วก็ F orbital นะคะ S P D F แล้วก็ต่อท้ายด้วย orbital แต่ว่าทั้งสี่ตัวนี้มันจะต่างกันตรงไหน หนูดูได้จากหน้าจอตอนนี้เลย ก็คือมันมีความต่างกันตรงจำนวนกล่องถูกไหมคะ S จะมีแค่หนึ่งกล่อง P มีสามกล่อง D มีห้ากล่อง แล้วก็ F มีเจ็ดกล่อง ซึ่งแต่ละกล่องเนี่ยเราจะบรรจุอิเล็กตรอนได้ทั้งหมดสองอิเล็กตรอน สองตัวเท่านั้นนะคะในหนึ่งกล่องเนาะ จะยัดมากกว่านั้นไม่ได้ เวลาใส่ก็ใส่ขึ้นตัวหนึ่งลงตัวหนึ่ง การบรรจุอิเล็กตรอนเราก็เราก็เคยเรียนกันมาแล้วแหละใช่ไหมว่าทำไมมันต้องขึ้นอันหนึ่งลงอันหนึ่งก็คือเหมือนคนเราอ่ะมันเป็นลบทั้งคู่ใช่ไหมคะถ้าคุณเอาขึ้นทั้งคู่อ่ะมันก็จะแบบอยู่ด้วยกันไม่ได้ใช่ไหมมันก็ต้องขึ้นอันหนึ่งลงอันหนึ่งเพื่อสร้างความ balance ใช่ไหมคะแล้วเวลาจะบรรจุใช่ไหมอันนี้แอบสอนนิดๆนะว่าแบบเวลาใส่สมมติว่าตัวนี้ใส่ได้หกตัวใช่ไหมคุณก็ใส่ไปให้หมดก่อนแบบเรียงเรียงไปก่อนไม่ใช่ว่าแบบใส่ทีละคู่ทีละคู่ทีละคู่อันนั้นไม่ได้ก็เรียงไปหนึ่งสองสามแล้วค่อยกลับมาลงสี่ห้าหกแบบนี้ค่ะถ้าเป็นแบบนี้ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าใช่ไหมแล้วพอมีมากกว่านั้นก็ลงมาหกเจ็ดแปดเก้าสิบใช่ไหมคะอันนี้ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดใช่ไหมแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่เพราะฉะนั้นตัวนี้ใส่ได้หกอันนี้ใส่ได้สิบแล้วก็อันนี้ใส่ได้สิบสี่อิเล็กตรอนเลยทีเดียวนะคะนี่แนะนำก่อนนะว่าแบบเอ้ยมันมีการจัดเรียงแบบนี้แบบออร์บิทัลนั่นเองนะคะค่ะและอย่างที่เราทราบกันใช่ไหมคะว่าในหนึ่งอะตอมหรือว่าธาตุหนึ่งตัวใช่ไหมคะมันก็จะแบ่งเป็นชั้นๆถูกไหมทีนี้พอมันแบ่งเป็นชั้นๆแล้วมันจะมีสักประมาณสักกี่ชั้นแล้วก็แบบเออแล้วก็เรียงเป็นตัว N ใช่ไหมคะก็แบบมีนิวเคลียสอยู่ตรงกลางใช่ไหมจากภาพที่ครูเอาประกอบอยู่ใช่ไหมคะก็ N เท่ากับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปเรื่อยๆแล้วก็ในระดับชั้นม.ปลายของเราก็เอาสักเจ็ดชั้นเนาะแบบเออเจ็ดชั้นกำลังกำลังงงนะคะเจ็ดชั้นกำลังงงอ่าในระดับอ่า orbital นะคะเราก็จะมี S P D แล้วก็ F จริงๆแล้วมันมีมากกว่านี้นะมีมากกว่านี้มากๆเลยแหละแต่ว่าเราก็จะศึกษาอยู่คร่าวๆเนาะเท่าๆนี้ก่อนนะคะอ่าสำหรับตัวนี้เนาะ S orbital นะคะ S orbital เนี่ยก็เรียงเลยหนึ่งถึงเจ็ดถูกไหมแล้วก็ P orbital นะคะเราจะไม่ได้เริ่มที่หนึ่งนะมันจะต้องต่อจากชั้นข้างในไปอีกใช่ไหมคะมันก็จะเป็นสองถึงเจ็ด D ก็จะกระเถิบเข้าไปอีกใช่ไหมคะมันก็จะเป็นสามถึงเจ็ดเนาะแล้วก็ F ค่ะก็จะเริ่มที่สี่ทีนี้ภาพเนี่ยที่คุณกำลังเห็นอยู่ตอนนี้คือมันจะต้องอยู่ในแบบจินตนาการของเราอะเออเคมีคือการจินตนาการนะคะต้องมีจินตนาการเยอะๆคือมันจะต้องมีอะไรแบบเนี้ยอยู่อยู่ใน ในในภาพในจินตภาพของเราอะนะคะ โดยที่ดูเลยอะอย่างนี้คือชั้นที่หนึ่งถูกไหมไม่มีพวกเลยเห็นไหมคะโอ้โหขีดได้ตรงมาก มีอันเดียวเลย เดี่ยวๆเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นทั้งชั้นอะใส่ได้เท่าไหร่ ชั้นที่หนึ่งใช่ไหม ใส่ได้แค่ สองอิเล็กตรอนใช่ไหมก็หนึ่งกล่องใส่ได้ สองตัวไงเมื่อกี้เราเพิ่งพูดไปถูกไหมคะ อันต่อไป ชั้นที่สองมีเพื่อนอยู่ สองคน คนหนึ่งมีหนึ่งกล่อง S มีหนึ่งกล่องนี่เมื่อกี้เราคุยกันแล้วถูกไหม P มี สามกล่องใช่ไหมคะ S หนึ่งกล่องใส่ได้สองตัว P มีสามกล่องใส่ได้หกตัวสองตัว กับหกตัวก็ได้ แปดตัว เห็นไหมไม่งงเนาะ เอออันนี้ยังง่ายอยู่ไงบอกเลขไง อันนี้มีสามสามสามเฮ้ยชั้นเดียวกันหมดเลยถูกปะคะ S ก็มีหนึ่งกล่องคุณ P เขามีสามกล่อง คุณ D เขามีห้ากล่อง หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี้ยแต่แต่แต่ละกล่องรบกวนวาดให้มันเท่ากันนะคะอันนี้คือแบบเป็นสเกลการวาดภาพของครูซึ่งไม่มีเลย ก็จะเป็นสอง หก โอ้แล้วก็สิบ สองบวกหกเป็นเป็นแปดใช่ปะแปดบวกสิบก็เป็น สิบแปด ไง เอ่อไม่ต้องตกใจนะคะเวลาฟังไปแบบเสียงผมกระทบไมค์เสียงนกเสียงอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบธรรมชาติ อยู่กันธรรมชาติแต่อยู่โรงเรียนนะ <laughs> แต่ว่าไม่ใช่แต่ธรรมชาติเพราะว่าไม่มีนักเรียนไงก็จะเป็นแบบ สอนนก เอออารมณ์เหมือนเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรซินเดอเรลล่าคุยกับนก ไม่รู้จะคุยกับใคร อ่าอันต่อไปค่ะ สี่เหมือนกันหมดใช่ไหมโอ๊ยทำไมไม่คิดจะขีดให้มันตรงๆหนึ่งกล่องใช่ปะก็สอง บวกหก บวกสิบ แล้วก็บวกเจ็ดสองสิบสี่ใช่ไหมมันมีเจ็ดกล่องไงกล่องละสองก็เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสิบยี่สิบสี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกบวกหกสามสิบสอง นี่ชั้นที่สี่ใช่ไหมคะชั้นที่ห้าชั้นที่หกชั้นที่เจ็ดบลาบลาบลาก็มีไปเรื่อยๆแต่ว่าปกติแล้วอะถ้าเราเรียงแบบ เอส พี ดี เอฟ อะมันทำให้เราได้ชั้น N เห็นไหมมันคือชั้นแบบระดับเขาเรียกว่าชั้นหลักเออชั้นหลักมันอะก็จะได้เป็นสองแปดสิบแปดสามสิบสองอันนี้ก็คือเวลาพวกหนูเรียงกันมาที่แบบจัดเรียงอิเล็กตรอนสองแปดสิบแปดสามสิบสองสองแปดสิบแปดสามสิบสองเฮ้ยมันมาจากไหนสองคืออะไรมาจากไหนได้ยังไงคุณครูคะทำไมคุณครูถึงเริ่มที่ต้องมาบรรจุที่สองอิเล็กตรอนแล้วทำไมเฮ้ยมันอยู่ดีมันมันกลายเป็นแปดแล้วอยู่ดีก็เบิ้ลไปเป็นสิบแปดแล้วก็เบิ้ลไปสามสิบสองเนี่ยมันมาจากตรงนี้มันมาจาก เอส พี ดี เอฟ ว่าเออ มันเริ่มจากตรงนี้ไง แต่ละชั้นมันมีจำนวนกล่องเท่านี้ มันก็เลยบรรจุได้เท่านี้ มันมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ และนี่นี่ตารางธาตุนะคะ periodic table of the element นั่นเองนะคะ ตารางธาตุมีทั้งหมดกี่ธาตุแล้วคะตอนนี้ หนึ่งร้อยสิบแปด ธาตุครบเป๊ะนะคะ ทุกธาตุเนาะก็ครบถ้วนหมดแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยเรารู้มาตลอดเลยว่าเฮ้ย รู้ไหมไม่รู้ เลขมวลอยู่ข้างบน เลขอะตอมอยู่ข้างล่าง แต่ว่าแบบอ่าทีนี้พอให้มาเป็นตารางเวลาสอบก็ตามนะคะ สอบส่วนกลางหรือสอบอะไรก็ตาม ให้มาปึ้งแบบนี้เลย แล้วไม่บอกอะไรสักอย่าง แต่มันจะมีเลขหนึ่งอ่ะ มันน้อย เห็นไหมนี่เป็นหนึ่งใช่ป่ะ อีกเลขหนึ่ง อันนี้หนึ่งกว่าๆ อันนี้เป็นสาม อันนี้เป็นหก เห็นไหม มันจะมีเลขบนกับเลขล่าง มันจะมีเลขน้อยกับเลขมาก แล้วเราไม่รู้หรอกว่าไหนมันคือเลขอะไรถูกไหม แต่ว่าให้เรารู้เอาไว้อย่างเดียวนันนี้นะ เขาอันนี้เขาแนะนำไง เขาเป็นตารางธาตุถูกป่ะ สิบเอ็ด เป็น atomic number ก็เลขอะตอมถูกไหมคะ ส่วนเลขเยอะๆเนี่ยเป็นเลข atomic weight อันนี้ก็คือน้ำหนักเป็นมวลเนาะ อันนี้เลขอะตอม เพราะฉะนั้นถ้าถ้าทุกคนเห็นว่ามันมีเลขน้อยกับมีเลขมากอ่ะ ก็ให้เลือกเอาเลขน้อยมา เลขน้อยมันคือเลขที่บอกอะไร ก็บอกจำนวนอิเล็กตรอนที่เราจะเอาไป จัดเรียงนั่นแหละนะคะ มันก็จะมีประมาณนี้ มันก็จะแบบ คือถ้าว่างๆหรืออะไรเงี้ย ก็ลองไปนั่งดูว่าเฮ้ยความสวยงามของตารางธาตุมันมีนะ มันมีว่าเฮ้ยทำไมเขาต้องระบายสีเนี้ย มันทำไมต้องเป็นสีเดียวกันนะ แล้วแล้วอันนี้ทำไมมันเป็นแบบกึ่งๆอะไรเงี้ย ก็ก็ไปหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ ว่าแบบเฮ้ยมันมันทำยังไง มันมันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง แต่ว่าตอนนี้ที่ครูจะนำเสนอก็คือเลขไหน เลขน้อยหรือว่าเลขมากที่ครูจะมาเรียง ก็คำตอบก็คือเอาเลขน้อยถูกไหมคะ เอามาเรียงกันเนาะ ลองเลยดีกว่า อันนี้เป็นธาตุที่อะตอมเป็นกลางไม่มีประจุเลย ก็คือเห็นไหมคะ บนนี้มีอะไรไหมอ่ะ ไม่มี ไม่มีบวก ไม่มีลบ ไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่ง แสดงว่าเขาเป็นกลาง ก็คือไม่ ไม่มีบวก ไม่มีลบนั่นเองนะคะ เห็นไหม ทีนี้เลขเนี่ยให้มาตัวเดียว ก็แสดงว่าครูเป็นคนใจดี เพราะครูจะมาสอนเรียงอิเล็กตรอนนี่ ครูไม่ได้มาสอนให้พวกหนูแบบมาเดาว่าแบบเลขบนหรือว่าเลขล่างใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือก็ให้มาเลย ให้มาแล้ว ว่าแบบเนี่ยเลขเนี้ยคุณจะต้องเอามาเรียงจัดเรียงอิเล็กตรอนนะ เออมันจะจัดยังไงล่ะเฮ้ยทีนี้ อ่ะเรามามาดูก่อน ถ้าเราเรามีจินตภาพใช่ไหมคะ เรา ขอขอใช้จินตนาการก่อน S P D F อันนี้มันจะอยู่ในในหัวอยู่แล้วนะ เอ่ออันนี้มันมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด อันนี้เริ่มจากอะไรนะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดก็คือก็นั่งอย่างนี้ก็คือสะกดจิตตัวเองไปด้วยว่า อย่านะ อย่าผิดนะอะไรเงี้ยสี่ ห้าหกเจ็ด สี่ห้าหกเจ็ด แล้วเวลานับอะค่ะ แล้วเราใส่อะเราใส่เฉียงเฉียงแบบนี้นะ โอ้ผิดเฉียงสิอันนี้เลขหนึ่ง เลขสอง อย่างเงี้ย เราเราใส่เฉียงเฉียงอะเดี๋ยวลบเลขกัน คือเส้นนี้ไม่ควรมีอยู่อีกต่อไป โอเค เราเราต้องนับแบบแบบเฉียงลงอะค่ะ นะคะ อันแรกคือเราจะมาเจออะไรก่อน เจอหนึ่งถูกไหม หนึ่งอะไรคะ อันจินตนาการของเราต้องมีหนึ่ง S ใส่ได้กี่ตัวนะ S หนึ่งกล่องอะใส่ได้สองตัว อันนี้คือสองอะไร จริงๆมันคือจำนวนของอิเล็กตรอนถูกไหมคะ ใส่ได้สองตัวถูกไหมแต่คุณมีอยู่สามแสดงว่าคุณเหลืออยู่หนึ่งใช่ไหมก็มันมีสามใส่ไปแล้วสองก็เหลือหนึ่ง เหลือหนึ่งทีนี้ไปทางไหนต่อก็อันนี้หมดแล้วใช่ไหมไปต่อก็ไม่เจออะไรก็มาตรงนี้ก็เป็น สอง S แต่มันใส่ได้กี่ตัวมันใส่ได้สองตัวแต่ว่าเรามีแค่ตัวเดียวมันก็จะเป็นหนึ่ง แบบเนี้ย ไอ้เขียวๆเนี่ยต้องอยู่ในจินตนาการของเราแหละ แล้วเวลาจัดเรียง แบบหลัก มันก็จะเรียงได้อันนี้ชั้นที่หนึ่งใช่ไหมคะชั้นที่หนึ่งใส่ได้ สองตัวชั้นที่หนึ่งใส่ได้สองตัวมันก็เลยเป็นสอง ชั้นที่สองใส่ได้หนึ่งตัวก็เลยเป็นหนึ่งสองหนึ่ง เลขตัวสุดท้ายจะเป็นตัวที่บอก หมู่จัดได้กี่ชั้นคะเนี่ยชั้นที่หนึ่งกับชั้นที่สองจัดได้สองชั้นแสดงว่าของพวกเราเป็นหมู่หนึ่ง คาบสอง แบบนี้ อันนี้เป็นความรู้เดิมอันนี้คือไม่ได้พูดอะไรใหม่เลยอันนี้แบบทบทวนนะคะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะต่อไป หนึ่ง S สอง สอง S สอง สอง P หกอ่ะนี่ไงลงมาตรงนี้หนึ่ง สอง S แล้วก็เจอ สอง พี หก ก่อนใช่ไหมคะ สอง พี หก เสร็จแล้วเราก็ค่อยไปต่อเป็น สาม เอส ไงเราเราเราพุ่งลงมาจากข้างบนใช่ไหมเราพุ่งมาจากตรงเนี้ยเราเจออันนี้ก่อน แล้วถึงจะตามมาด้วยอันนี้ถูกไหมคะตอนนี้มันไปเท่าไหร่แล้ววะ สอง สี่ สี่บวกหกเป็นสิบเราเหลืออีกแค่หนึ่งตัววิ่งลงมาที่ชั้น สาม เอส ใช่ไหมคะก็เป็น สาม เอส เหลืออีกแค่หนึ่งตัวก็เป็น สาม เอส หนึ่ง ชั้นที่หนึ่งมีอิเล็กตรอนจำนวนสองตัวชั้นที่สองมันเป็นชั้นเดียวกันนี่เห็นไหมมันเป็นเลขเดียวกันถูกไหมคะสองบวก หกก็เป็นแปด S ก็คือ หนึ่ง สาม s ก็เป็นหนึ่งถูกไหม มันจึงเรียงได้เป็นสอง แปด สอง แปด หนึ่ง อยู่หมู่ หนึ่งคาบจัดได้กี่ชั้นคะเนี่ยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามหมู่หนึ่งคาบ สาม โอเคไหม โอเคแหละเนาะ อันนี้ค่ะหกสี่คาร์บอน หนึ่ง s สอง มีหกใช่ไหมไปแล้วสองก็เหลือสี่ใช่ปะคะ สอง s สองไปอีกสองก็เหลือสอง ก็เป็น ก็มันได้แค่เนี้ย ถึงมันจะใส่ได้หกตัวแต่มันมีอยู่แค่เนี้ยมันเหลืออีกแค่สองอะค่ะมันก็ใส่ได้แค่นี้ละค่ะ หนึ่งชั้นที่หนึ่งมีสองตัว ชั้นที่สองมี มีสี่ก็สองบวกสี่ก็เป็นหกถูกไหมนี่ไงก็ไม่ได้ผิดอะไรสองบวกสี่ก็เป็นหกอยู่หมู่ สี่ คาบสอง อ่ะไม่เชื่อกลับไปดูที่ตารางธาตุเลย ลิเธียมอยู่หมู่หนึ่งคาบสอง ใช่ไหม โซเดียมอยู่หมู่หนึ่ง คาบ คาบสาม แล้วก็คาร์บอนอยู่หมู่ สี่คาบสองเนาะ อันนี้คือไม่ไม่ไม่ได้มีประจุอะไรก็คืออิเล็กตรอนมีเท่าไหร่เลขมีเท่าไหร่ก็เอามาเรียงเท่านั้นแหละ แต่ว่าถ้ามันมี เนี่ย โลกแตกแน่ๆถ้ามี เมื่อกี้ ลิเธียมไม่มีเลขให้ด้วยใช่ไหมจริงๆแล้วมันคือสามใช่ไหมคะ สาม Li ลิเธียมบวกตัวเนี้ย แปลว่าให้คนอื่นเข้าไป ให้ไปเท่าไหร่บวกบวกแล้วไม่มีเลขอ่ะมันคือบวกหนึ่งก็แสดงว่าให้ไป หนึ่งตัว ให้ไปละหนึ่งตัวเมื่อกี้เป็นหนึ่ง s สอง สอง s หนึ่งใช่ไหมคะอันนี้คือจินตภาพของเราเมื่อกี้ที่แผนภาพที่เราวาดอะ ตัวที่ให้ไปมันต้องอยู่นอกสุด อันนี้คือชั้นชั้นข้างในอันนี้คือชั้นที่กำลังจะกระจายออกไป เขาให้ไปหนึ่งตัวถูกไหมคะ ให้ไปหนึ่งตัว ก็ให้ไปชึบ มีอยู่อีกไหมก็ไม่มี ก็เหลือแค่สอง อิเล็กตรอน การจัดเรียงก็เลยเป็นหนึ่ง s สอง ก็ไม่เหลือแล้วไงเพราะว่า สอง เอส หนึ่ง เราให้คนอื่นไปแล้วถูกไหมคะ สิบเอ็ด Na โซเดียม บวก บวกก็แปลว่าให้ ให้ไปเท่าไหร่ก็บวกเท่าไหร่ก็ให้เท่านั้น แต่ว่าอันนี้ให้แค่หนึ่งตัว หนึ่ง S สอง สอง S สอง สอง P หก แล้วก็เป็น สาม S หนึ่ง ถูกไหมคะ สอง แปด หนึ่ง ให้ไปหนึ่งตัวก็คือให้ชั้นนอกสุด อันนี้คือชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสาม ก็ให้ไป ให้ง่ายสุด ก็คือให้ตัวนี้ เพราะฉะนั้นของเราก็จะเหลือแค่ หนึ่ง S สอง สอง S สอง แล้วก็ สอง P หก ก็เลยเป็น สอง แปด ก็เหลือสิบตัวถูกไหม ก็คุณมีสิบเอ็ดบวก ก็คือให้คนอื่นไปหนึ่งอ่ะ มันก็เหลือสิบนี่ไง แล้วก็บวกกัน สองบวกแปดก็เป็นสิบ คาร์บอน หก สี่ คาร์บอน ใช่ไหมคะ หนึ่ง S สอง สอง S สอง สอง P สอง ให้เท่าไหร่อ่ะ ดูครูเขียนสินิสัยไม่ดีเนาะ มีแค่หกเองให้คนอื่นไปตั้งสี่ใช่ไหมคะ เนี่ยก็ให้สี่อิเล็กตรอน ก็คือสี่ตัวนั่นแหละ ถูกไหม อันนี้ชั้นหนึ่ง อันนี้ชั้นสอง ชั้นเดียวกัน ไปแหละ มันไปแหละ สองตัวแรก แต่มันต้องให้สี่ตัวใช่ไหมคะ สองตัวหลัง อันนี้ไปแล้ว หมดเกลี้ยง ไปแล้ว ก็เหลือแค่หนึ่ง S สอง ก็มีหกตัว ให้คนอื่นไปสี่ตัว ก็เลยเหลือแค่ สองตัว ก็เลยจัดเรียงได้แค่ สอง ไหม เออ อันนี้คือการจัดเรียงอิเล็กตรอน แล้ว ที่ครูจัด เอส พี ดี เอฟ ก่อนเนี่ย เพื่อให้หนูรู้ว่า เฮ้ย แล้ว ทำไมมันถึง มันถึงกลายเป็น สอง แปด สิบแปด สามสิบสอง ได้ อันนี้ก็คือการ การทบทวนว่าแบบ เออ รู้ไหมว่าแบบก่อนที่คุณจะมาเรียงได้ สอง แปด สิบแปด สามสิบสอง อ่ะ มันมาจากตรงนี้นะ มันมาจาก เอส พี ดี เอฟ นะ อันนี้คือสิ่งที่ครูจะสื่อให้ทุกคนได้ ได้เรียนรู้กันว่า เฮ้ย มัน มันมาจากตรงนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม หมดแล้วแหละ ก็คือทั้งหมดเนี้ยที่ที่พูดกันมาก็คือแนะนำการจัดเรียงอิเล็กตรอนเบื้องต้นให้รู้ว่าเฮ้ยมันมันเรียงประมาณนี้นะ แล้วไอ้สองแปดสิบแปดสามสิบสองที่เราท่องกันเป็นนกแก้วนกขุนทองอ่ะมันมันมาจากไหน จริงๆแล้วมันมาจากแบบ ตัวไหนล่ะ มันสองมันมาจากไหนอ่ะแปดมันมาจากไหนสิบแปดมาจากไหนสามสิบสองมาจากไหนมากกว่านี้ได้ไหมมันมันสามารถ plus ชั้นขึ้นกว่านี้อีกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ลองไปเรียนรู้กัน ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะมีอะไรมาสอนหรือว่ามาบอกเล่ากันสนุกสนุกนะคะ แล้วก็ในช่องของเราก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับเคมีเยอะแยะเลย ก็ลองเข้าไปดูใน playlist ของวิดีโอดูว่าแบบในช่องนี้มีผลงานของทั้ง ที่ครูสอนไปเมื่อเทอมที่แล้ว แล้วก็มีของงานของรุ่นพี่นะคะ แล้วก็มีการสอนของครูเองที่ได้อัดคลิปเอาไว้ อันไหนที่มันผิดในคลิปอะเราก็จะคอมเมนต์ไว้นะว่าแบบมันมันมันผิดไปตรงเนี้ย คือบางทีเราอัดคลิปตอนดึกๆอะค่ะ มันก็แบบ ไม่ค่อยมีสติแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าอยากมีมีแบบ feeling ที่อยากจะอัดอะไรเงี้ย แต่ว่าสติไม่มี <laughs> แล้วมาเช็คคลิปอีกทีว่าเฮ้ยสอนผิดไปนะอะไรเงี้ยเราก็จะคอมเมนต์ทิ้งไว้ให้ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ผิดนะจ๊ะก็ก็ลองไปไปเรียนรู้กัน เพราะว่าครูจะเช็ค เช็คตลอดว่าตัวเองพูดอะไรผิดไปหรือเปล่า บางทีแบบสมองมันคิดไปแล้วแต่ว่าพูดไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองไปเรียนรู้กันได้เลย แล้วมีอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ